สวัสดีครับวันนี้นะครับบริษัทช้างทองนะครับได้มาส่งเครื่องพ่นยานะครับสามร้อยลิตรปีกห้าเมตรนะครับ อยู่ที่บ้านเทพาครับตำบลม่วงสามสิบอำเภอม่วงสามสิบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผมอันนี้เอาลงให้ลูกค้าเรียบร้อยครับทำการตรวจสอบหัวฉีดนะครับ อีกรอบนึงนะครับอยู่บ้านลูกค้านะครับ พร้อมกับแนะนำวิธีใช้ครับผมวิธีบำรุงรักษาให้กับทั้ง ลูกค้าเนาะครับ นี่ครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นสามร้อยลิตรครับผมนะครับ ปกติรุ่น แอล สามสิบหก นะครับ ตัวนี้ครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับจะเป็นการเซ็นรับสินค้านะครับแล้วก็ทำการโอนเงินนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องมือการเกษตรครับผม บริษัทช้างทองตั้งอยู่บ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับช่องทางการติดต่อครับผม เบอร์โทรครับ ศูนย์หก ศูนย์หกสี่ สี่สี่ห้า สี่หกเก้าเก้าครับผม ครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดครับสนใจอยากเข้าไปชมคลิปนะครับ สเปคของแต่ละรุ่นพร้อมราคานะครับ ให้เป็นข้อมูล กับทั้ง ชาวเกษตรกรครับที่สนใจเครื่องมือการเกษตรนะครับ ครับผม นะครับ สุดท้ายนี้ครับผมขอบคุณลูกค้านะครับ ทางอำเภอม่วงสามสิบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผมที่อุดหนุนทางบริษัทช้างทองครับผมขอบคุณครับ